สวัสดีค่ะ
ดิฉันสรวิสาสีวงศาปลายฝนค่ะ ดิฉันพิชยธิดาสัตย์ขีนาดีอุ๋งอิงค่ะ
ดิฉันพระมนต์วันใยแสงออมค่ะ
โรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา เรียนดี
ประพฤติดี
กีฬาเด่น
จึงจะเป็นศิษย์กรว
วันนี้พบกับพวกเราในรายการมหัศจรรย์วิทยาศาสตร์ตอนตะลุยแดนปีศาจกับพวกเรา
สามสาว Science Show กันทรลักษ์วิทยา
เจ้าพวกมนุษย์ เจ้าจะได้พบเจอฝุ่นควันมลพิษจากข้า ข้าจะทำให้โลกพวกเจ้าไม่น่าอยู่อีกต่อไป
ท่านเจ้าแห่งควันท่านควันมาจากไหน มากมายเช่นนี้
นั่นน่ะสิท่านข้าก็อยากรู้ แล้วท่านผู้ชมล่ะคะ
อยากรู้ไหมคะ อยากรู้ไหมคะ
ได้ได้หากพวกเจ้าอยากรู้ตามข้าไปลองกันทำดีกว่า
ได้เลยค่ะ
โอ้โห นี่มันอะไรกันล่ะคะเนี่ย นี่ก็คือควันพิศวง
ฮะ ควันพิศวง
ใช่แล้วล่ะ ก่อนอื่นพวกเจ้าทั้งสองคนช่วยข้าเปลี่ยนขวดสารการทดลองและกระดาษห่อสารหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
ขึ้นมาวางข้างบนเลยนะคะ เรียบร้อยหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
พวกเธอทั้งสองคนหยิบกระดาษห่อสารกันขึ้นมาเลยค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะบีม
ใช่แล้วล่ะ ฉันจะให้พวกเธอนำกระดาษห่อสารหย่อนลงไปในขวดแก้วที่บรรจุของเหลวอยู่ โดยการเปิดฝาขวดแก้วแล้วหย่อนกระดาษห่อสารลงไป แต่ก่อนอื่นรอสัญญาณเสียงจากฉันก่อนนะ
ได้เลยค่ะ
พวกเธอทั้งสองคนพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งหย่อนเลยค่ะ
โอ้โห ควันพิศวง
ใช่แล้วล่ะ
แล้วเป็นอย่างนี้ได้ไงเหรอคะ
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเกิดปฏิกิริยาระหว่างไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือด่างทับทิมที่มีคุณสมบัติเป็นเกลือที่เป็นเบสอ่อน โดยการรวมตัวกันของสารสองชนิดนี้จะทำให้เกิดปฏิกิริยาคายความร้อน โดยด่างทับทิมจะเป็นสาร oxidizer จะไปออกซิไดซ์กับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ให้แยกออกมาเป็นออกซิเจน ซึ่งควันขาวๆที่เราเห็นนั้นก็คือ
คือ
ไอน้ำยังไงล่ะคะ
ไอน้ำ
ใช่แล้วล่ะ พอเป็นปฏิกิริยาคายความร้อน น้ำจึงกลายเป็นไอ ส่วนออกซิเจนก็พุ่งออกมากับควันขาวๆเหล่านั้นยังไงล่ะคะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วเราสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้ไงหรอคะ
เราสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ เช่น นำไปทดลองในห้องเรียน เพื่อเป็นตัวอย่างของปฏิกิริยาคายความร้อน ทำเอฟเฟกต์ควันอย่างง่าย นอกจากนี้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ยังสามารถนำไปใช้เป็นส่วนผสมของน้ำยาย้อมผม ผลิตภัณฑ์ฟอกสีฟัน น้ำยาล้างแผล ส่วนด่างทับทิมเราสามารถนำไปใช้ในการล้างผักผลไม้ รักษาโรคต่างๆ เช่น หิด ริดสีดวงทวาร โรคน้ำกัดเท้า และนอกจากนี้ยังใช้ในการล้างแผลพุพองได้ด้วยนะคะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้วล่ะ แต่แต่แต่ท่านผู้ชมควรศึกษารายละเอียดให้ดีก่อนนำไปใช้กันน
โอ้โห สุดยอดไปเลย
เป็นไงกันล่ะเจ้าพวกมนุษย์ ตอนนี้เจ้าก็ได้รู้แล้วสินะว่าควันของข้ามาจากไหน เตรียมตัวรับมือไว้ดีเลย
โอ้พวกเราต้องหาวิธีกำจัดเจ้าปีศาจควันตนนี้ให้จงได้
ได้เลยเราร่วมมือกำจัดปีศาจควันกัน
สู้เอว่าแต่เราจะทำยังไงกันล่ะ
ฉันคิดว่าจะเอาไฟฟ้าไปช็อตทำลายมัน
แล้วออมจะพลังงานไฟฟ้ามากมายมาจากไหนล่ะ
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงตามฉันมาทางนี้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ โอ้โห นี่มัน
อะไรกันล่ะคะเนี่ย
นี่ก็คือวงแหวนปริศนา
ฮะวงแหวนปริศนา
ใช่แล้วค่ะพวกเธอลองทายดูสิว่าหลังจากที่ฉันนำวงแหวนใส่ไปในท่อแกนกลางแล้วกดสวิตช์ไฟอะไรจะเกิดขึ้น
ฉันคิดว่าวงแหวนมันต้องระเบิดแน่ๆเลยค่ะออม
โอ้โห น่ากลัวนะคะเนี่ย
ฉันคิดว่าวงแหวนคงสั่นไปสั่นมาแน่ๆเลยค่ะ
น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วท่านผู้ชมล่ะคะ คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราขอเชิญท่านผู้ชมหนึ่งท่านขึ้นมาร่วมหาคำตอบกับพวกเราเลยค่ะ
หนึ่งท่านนะคะ เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ หนึ่งท่านนะคะ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
หนึ่งท่านเลยนะคะ
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญทางนี้เลยนะคะ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
มาเลยนะคะมาเลยค่ะทางนี้เลยค่ะทางนี้เลยนะคะ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
ทางนี้นะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ อะไรนะคะ อ๋อ มันจะลอยนะคะ เป็นคำตอบที่น่าสนใจมากเลยค่ะ หลังจากที่พวกเราให้สัญญาณเสียงท่านผู้ชมกดตรงนี้นะคะ
เราให้สัญญาณเสียงท่านผู้ชมกันดีกว่านะคะ
สามสองหนึ่งกดเลยค่ะ
กดเลยค่ะ ว้าววงแหวนกระโดด
ใช่แล้วค่ะท่านผู้ชมทายไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ขึ้นมาร่วมหาคำตอบกับพวกเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยนะคะ ว่าแต่ว่าออมคะมันเป็นอย่างนี้ได้ไงหรอคะเนี่ย
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะเรามีอุปกรณ์เหล่านี้ไงล่ะคะท่อแกนกลางซึ่งทำมาจากท่อ พี วี ซี โดยสวมเหล็กอ่อนไว้ภายใน วงแหวนซึ่งทำมาจากท่ออลูมิเนียม และนอกจากนี้เรายังมีขดลวดชนิดหนึ่ง ซึ่งทำมาจากขดลวดทองแดงอยุธยา และมีป้ายกับสวิตช์ไฟ และเรายังมีขดลวดชนิดสองซึ่งทำมาจากขดลวดทองแดงอลู
คุณยิ่งฉันมีเตรียมกระสุนนะ
ได้เลยค่ะ
ใช่ไหมคะปาย
ใช่แล้วค่ะบีม ออมเรียบร้อยหรือยังคะ
รอสักครู่นะคะ
ได้เลย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ฉันเองก็เรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ
ถ้าเรียบร้อยแล้วงั้นเราขอเชิญท่านผู้กล้าหนึ่งท่านขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราเลยนะคะ
หนึ่งท่านนะคะ เชิญเลยค่ะ ให้แม่นๆเลยนะสามสองหนึ่งกดยิงเลยค่ะ
โอ้โหแม่นสุดๆไปเลยนะคะเนี่ย ขอบคุณท่านผู้กล้าที่ขึ้นมาร่วมหาที่ขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ เชิญเลยค่ะ โอ้โหไปสุดยอดไปเลยออกได้ยังไงเนี่ย
ได้เลย